สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับพวกเราสองคนกำลังเดินทางไปที่งาน Super Fail นะฮะงาน Super Fail เนี่ยมันเป็นงานที่เขาก็จะเชิญนักธุรกิจคนที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็คนที่มีประสบการณ์เงี้ยมาแชร์เรื่อง fail fail ของตัวเองกัน คือตัวเองไปทำอะไรผิดพลาดมาดีลการทำกิจการการลงทุนที่รู้สึกว่ามันเป็นบทเรียนที่ได้เรียนรู้อยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆเอามาเล่าสู่กันฟังเขาก็จะมาแชร์ในวงสนทนานี้นะครับซึ่ง ผมอะไม่เคยไป <laughs> อันนี้พี่ทีก็ไปมาแล้วรอบหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับไปมาแล้วครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงบ้างพี่
ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้ประกอบการของ Southeast Asia ครับส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นวงที่ปิดเป็นวงที่เล็กๆแล้วกันทำให้เราสามารถ เข้าไปคุยกับใครก็ได้จะตั้ง
แล้วมันกล้าแชร์ใช่ไหมกล้าแชร์แบบอะไรที่มันบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้อยากจะเปิดเผยสู่สาธารณะขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ จริงไม่มีการอัดไม่มีการบันทึกทุกอย่างมันเหมือนกับเพื่อนมาเล่าให้เพื่อนฟังเราไปเจอเพื่อนใหม่ๆแล้วกัน
นะฮะซึ่งงานก็จะถูกจัดอยู่ที่ไฮป์ทองหล่อนะครับนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมและเป็น speaker ด้วย
อ่าสุดยอดครับ
<laughs> ก็ได้พิธีไปเป็นเพื่อนนะครับไปให้กำลังใจ
ไปให้กำลังใจ
ขอบคุณมากครับพี่
<laughs> ยินดีครับ
ไม่งั้นไปเขินอยู่ที่งานนะฮะก็ในงานจะมีอะไรบ้างบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้ดูแล้วก็พวกเราได้เรียนรู้เก็บข้อคิดความรู้อะไรมาบ้างก็จะเอามาสรุปให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน และทุกคนครับนี่คือเจมส์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
founder ของ Super Fail ถูกไหม
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อย Super Fail คืออะไร
Super Fail คืออีเวนต์ตอนเย็น เหมือนเป็นทอล์กโชว์สดนะครับ แล้วเราชวน guest ที่ประสบความสำเร็จในแต่ละ industry ต่างๆ เช่น การเงินหรือการตลาดเป็นผู้บริหาร มาแชร์เรื่อง fail ของเขา เพราะเจมเองรู้สึกว่าเพราะเราเป็นโค้ชเราได้อยู่ช่วยปั้นคนหลายคนแล้วแบบเบื้องหลังคนอ่ะมันจะมี story fail มาตลอดที่ช่วยสร้างเขามาถึงจุดที่เขายืนอยู่ตอนนี้แต่น้อยมากที่เขาจะมีพื้นที่หรือแพลตฟอร์มที่จะแชร์ story นั้น ถ้าเราสังเกตเนี่ย ตอนคนแชร์ story fail เราจะ
มันจะอินกว่านะ
มันจะอินกว่าเหมือนเราจะจำได้กว่า
มันสนุกกว่า
เพราะเหมือนเราอ่ะเห็น story เขาอ่ะพอเราฟัง story เขาเราจะเห็นตัวเอง เราเองอ่ะใน story เขาแล้วทำให้เรา connect กันมากขึ้นก็เลยตัดสินใจสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาที่ทำให้แบบพื้นที่ปลอดภัยที่ช่วยคนแชร์ story พวกนี้ครับ
ครับครั้งที่เท่าไหร่ล่ะ
อันนี้ครั้งที่8มาอันนี้ครั้งที่8 แล้วฮะ
หรอจัดนี้เดือนละกี่ครั้งอ่ะ
ทุก2 เดือนครั้งหนึ่งครับ
อ๋อนี่ก็แสดงว่าจัดมาปีกว่าละ
เกือบใช่ครับ
ใช่ไหม
จะเกือบ2 ปีแล้วฮะ
โอ้ดีครับจัดที่นี่ตลอดเลย
จัดที่เนี่ยครับแล้วเราจะมี speaker 3คน และแต่ละ speaker จะเป็นinvitation only เราเคยมีนักร้อง มีดารา มีดีไซเนอร์ มีผู้บริหาร มีจากสตาร์ทอัพ มีแบบทุกวงการเลยครับ
อ๋อคือมาแชร์ story ที่ตัวเอง fail fail มาเงี้ยนะ
ใช่แล้วอีกข้อหนึ่งคือ เจมรู้สึกว่า การเข้าถึงคนกลุ่มนี้ยาก
อืม
แต่ถ้าเรามีอีเวนต์เราสร้างขึ้นมาที่คนสามารถ connect กันได้แบบง่ายขึ้น มันน่าจะดีขึ้นนะครับผม
อืมสุดยอดเลยนะฮะขอบคุณที่จัดอีเวนต์ดีๆแบบนี้
ขอบคุณที่มาเป็น speaker แล้วผมรู้สึกตื่นเต้นที่จะฟัง story ของนพ
โอ้ยินดียินดีไม่รู้ว่าคนฟังเขาจะอินกับ story ผมไหมแต่ก็ยินดีที่จะได้มาเล่านะครับ
หลายคนทักนะทำไมเจมไม่จัดไลฟ์เพราะเจมรู้สึกว่าถ้ามัน เจมเจอว่าถ้ามันไลฟ์ขึ้นมาเนี่ย
เออ
หรือมี record เนี่ยคน speaker จะแบบเขินๆนิดนึง
เออมันแล้วบางทีเรื่อง fail มันคือเรื่องที่เราไม่อยากเปิดเผยสู่ข้างนอก
ถูกต้องมันเป็นเหมือนทอล์กโชว์สดที่คุณต้องมาสัมผัสเท่านั้น
อืมเออก็ดีนะมันก็กลายเป็นว่าถ้าไม่ได้มาก็อดฟังเรื่องคนนี้
ใช่ใช่ใช่คือแบบ only อะไรเงี้ยเหมือนแบบเป็น
เออมันหาฟังไม่ได้ใช่ไหม
secret meeting นะครับผม
โอ้ดีครับติดตามได้ที่ไหนครับ
ต้องครับ ก็ติดตามได้ที่เพจ Super Fail นะฮะแต่ตอนนี้พอติดตามอาจจะ ขยายที่ถ้ามีคนเยอะมากขึ้นก็จะเลื่อนที่ตอนนี้ก็จัดที่ตั้งหลักที่
อืม
The Hive ทองหล่อ
อืมนะฮะก็เดี๋ยวขึ้น Facebook Fanpage นะฮะไว้ให้ก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับถ้าอยากรู้อีเวนต์อะไรใหม่ๆนะวันนี้ขอบคุณเจมมากเดี๋ยวรอไปฟัง
ครับผม ใช่เลยครับ
speaker คนอื่นๆด้วยนะฮะไปเลยสวัสดีครับขอบคุณนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
และนี่ก็คือพี่ทิวานะฮะพี่ทิวาก็คือ XCO ของ kaidee.com
ครับผม
นะครับเว็บไซต์แอปพลิเคชันขายของมือสองที่คนไทยทุกคนรู้จักแน่นอนเฮ้ยเมื่อกี้พี่ทิวาแชร์มันมากเลยอะ แชร์แบบมันหลายเรื่องเลยที่พี่ทิวาแชร์ก็จะเป็นเรื่องทีมนะฮะหลายคนคิดว่าการทำธุรกิจ
ทีม
marketing แม่งสำคัญfinance สำคัญ จริงๆอะเรื่อง human เรื่องทีมอะสำคัญที่สุด
ใช่เพราะอย่างนี้คือธุรกิจมันไม่ใช่เป็นกีฬาที่เราเล่นเดี่ยว เราไม่ใช่กอล์ฟเราไม่ใช่เทนนิสคือเราเป็น team sport เราต้องการทุกแผนกทุกฝ่ายมาเล่นด้วยกัน
อืม
เพื่อเราจะได้เตะเข้า goal เราจะเตะเข้าประตูได้ ตอนนี้คือมีบางคนที่อยู่บนสนาม มีบางคนที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็น
อืม
finance หรือว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ หรือว่าคนที่ดูแล marketing ขององค์กร แต่ว่าในตอนสุดท้ายเรามองแต่แค่คนที่อยู่บนสนามมันก็ไม่ใช่ คือเราเป็นทั้งทีม
อืม
ถ้าเราดูลิเวอร์พูลเขามีทีมใหญ่มาก
อืม
ที่เราจำได้คือชื่อคนที่อยู่บนสนาม แต่ความเป็นจริง
เออ
เราต้อง treat ทีมของเราทั้งองค์กรว่าเราเป็นทีมเดียวกัน เรามี goal ด้วยกัน
อืม
เพื่อเราจะได้ ชิงให้เราได้แชมเปี้ยนชิพให้ได้ด้วยกัน แล้วทุกฝ่ายสำคัญ
อืม เออคือที่ฟังพี่ทิวาเมื่อกี้รู้สึกพี่ทิวาให้ความสำคัญกับทุกคนเลยอ่ะเหมือนอย่างที่บอกทีมฟุตบอลไม่ได้มีแค่11คนฉะนั้นพี่ทิวาให้ความสำคัญตั้งแต่โอ้ไม่ว่าจะเป็น HR ผู้บริหารระดับสูง คนที่เข้ามาใหม่เด็กฝึกงานพี่ที่ว่าแบบที่ทุกคนดีมาก เพราะ
พยายามครับ
วันนี้ที่จะไปถึงเส้นชัยได้มันคือทุกๆคนช่วยกัน
ครับผม
เนาะสุดยอดเลยพี่ขอบคุณมากสำหรับแชร์ดีๆวันนี้นะครับพี่ดีมาวันนี้แล้วรบกวนแค่นี้ละสวัสดีครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาจากงาน
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคครับ
Super Fail กันแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็นไงบ้างพี่ที
โอ้ดีดีมากเลยครับ
คือต้องบอกก่อนว่าที่เราต้องเอามาสรุปให้ฟังเนี่ยเพราะว่าเขาขอสงวนไว้ไม่ให้ถ่าย
ใช่
ไม่ให้อัดเสียงนะครับเพราะทุกคนเอาเรื่อง
ใช่
fail ของตัวเองมาแชร์
อืม
นะฉะนั้นเราจะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆกันอันแรกคือพี่ทีได้อะไรบ้างครับ
ก็ต้องเป็นผู้หญิงท่านนะครับก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัท tech ทั่วโลกเป็นคนอิสราเอลแล้วกันนะแต่ผมขอโทษจริงว่าผมจำชื่อเขาไม่ได้แต่เขาเหมือนกับว่าเขาทำงานนะเขา
อืม อืม
happy มากเลยเขาได้เงินเยอะเขาโดน force จากครอบครัวจากคนอื่นว่าเขาต้องรวยต้องมีแค่นี้เท่านั้นไปคุยกับคนอื่นก็รายได้ฉันเท่าเนี้ยฉันไปทำงานที่จีนที่อเมริกาที่ฮ่องกงเขาบอกว่าทุกคนคือเพื่อนร่วมงานของเขาคนทั้งโลก
เออ คือเหมือนแบบว่าพอเราไปไหนมาไหนอะทุกคนก็จะถามอย่างเช่นแบบทำบริษัทอะไร
อ่า
เหมือนกับว่าแบบยอดขายเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่คือมั่นเป็นเหมือนการแบบเขาเรียกว่าอะไรขิงกันนะของนักธุรกิจอะไรเงี้ยฉะนั้นคือบางทีคนอื่นอาจจะไม่ได้ขิงคนอื่นอาจจะแค่บอกแต่ว่าเขาอะเอามาตั้งโจทย์ให้ตัวเองว่าวันหนึ่งเขาต้องทำได้เท่านี้
ใช อ่า อ่า ใช่
เขาก็พยายามแล้วก็ทุ่มเต็มที่
จริง
กับสิ่งนี้ถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็ทำได้ด้วยและทุกคนเห็นเขาว่ามันเหมือนกับน่าอิจฉาน้องนบ
อืม อืม
เป็นผู้บริหารระดับสูง
เออ
ได้บินทั่วโลกเงินเดือนเยอะอยู่แล้ว
ใช่ได้บินทั่วโลกคือไปได้ไปทุกประเทศที่ทุกคนอยากไปเป็นผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเออ
ใช่ อืม ภาพทุกอย่างดูดีมีครอบครัวที่น่ารักมีลูกที่น่ารักแต่วันหนึ่งเขามาคิดดูจริงๆว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไร
อืม อืม
กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาใช้ชีวิตทุกวันอ่ะมันกลายเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการแต่เขาเหมือนกับเล่นไปตามเกมอ่ะ
อืม
ให้ชีวิตอ่ะบอกให้เขาว่าเขาทำอะไรแล้วเขาก็ผ่านมันไปกลายเป็นว่าวันหนึ่งเขาเห็นลูกโตวันหนึ่งเขารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องหยุดเพราะว่าเขาโดนโควิดเขาไปไหนไม่ได้แล้วเขามานั่งนึกว่าพ่อแม่คนอื่นเนี่ยนะส่งลูกไปโรงเรียนพ่อแม่คนอื่นสอนลูกแปรงฟันเขาส่งลูกไปโรงเรียนอยู่ที่สนามบินที่ไหนก็ไม่รู้สักที่หนึ่ง
อืม อืม
ลูกไปโรงเรียนดีนะแม่รักลูกนะอันนั้นคือชีวิตจริงๆหรือเปล่า และเขาบอกจุดเปลี่ยนที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือเพื่อนสนิทของเขาที่เป็นผู้หญิงอ่ะเสียชีวิตไปเขาเลยบอกว่าตกลงแล้วในชีวิตจริงๆเขาต้องการอะไรเขาก็เลยสรุปว่าจริงๆแล้วอ่ะนี่คือไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเขาแค่ไปตามคาดหวังของคนอื่นชีวิตทำให้เขาเป็นแบบนี้เขาไม่เคยได้ควบคุมชีวิตตัวเองเลยและได้เวลาที่เขาจะมาควบคุมชีวิตตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไรจริง
อืม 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 อืมเขาก็เลยฝากเป็นข้อคิดว่าก็ขอให้ทุกคนน่ะคิดดีๆว่าชีวิตคืออะไร
ๆใช
เนาะแล้วก็
่
อย่าให้มันมีแต่เรื่องงานนะใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างใช้ชีวิตส่วนตัวด้วย
เออ ใช่ครับ
นะครับโอเคอีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเรื่องที่เล่าถึงเรื่องของการ
อ่า
manage team ถูกไหม
อ่าใช
manage ทีมว่าเอ้ยจริงๆแล้วทีมอ่ะมันเป็น
่
เรื่องของ ทีมเวิร์กมันไม่ใช่เรื่องของแบบ
อืม
อะไรก็ได้มันเป็นเรื่องที่ต้องโฟกัสหน่อย อย่างเช่นยกตัวอย่างอ่ะหลายบริษัทชอบบอกว่าเราทำงานกันเป็นครอบครัว
ใช่
ซึ่งเขาบอกว่าบริษัทไม่ใช่ครอบครัวคือแค่พูดอย่างเงี้ยก็ผิดแล้วเพราะคือถ้าเป็นความเป็นจริงเราไล่แม่ออกไหม
เออ จริง เอาอะไรไม่ได้
แม่ทำไม่ดีเลยอะออกไปมันไม่ใช่อย่างนั้นถูกป่ะฉะนั้นบริษัทคือบริษัทครอบครัวคือครอบครัวมันแยกกัน
จริง
บริษัทเป็นทีมใช่
อืม
ทีมคือมองเป็นทีมฟุตบอล
อืม
ถ้าคุณเล่นได้ดีคุณเตะได้ดีคุณได้เลื่อนขั้นได้เล่นเป็นตัวจริง
อ่า
ถูกป่ะไม่ดีก็ลงเป็นตัวสำรอง
ใช่
แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงเป็นตัวจริงไม่ได้เป็นตัวสำรองคนที่อยู่ข้างๆสนามคนที่เป็นเช่นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเป็นหมอเป็นแพทย์สนามทุกคนสำคัญหมด
อ่า จริงครับ
ถูกป่ะ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะให้ทุกคนเน้นยิ่งคนที่ทำธุรกิจเนี่ยว่าบางครั้งเราคิดว่า finance เรื่องการเงินสำคัญเรื่องกฎหมายสำคัญ marketing สำคัญซึ่งมันสำคัญจริงนะฮะแต่เรื่องคนมันสำคัญยิ่งกว่า
จริง
เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าบริษัทภาษาอังกฤษคือ corporate ถูกไหม corporate คือการร่วมมือกันทำ
อืม ใช่
ถ้าคุณทำคนเดียวได้ มันก็ได้แหละแต่วันนี้มันคือบริษัทมันคือการร่วมมือกันทำไงให้ทุกคนใช้พลังอย่างเต็มที่
อืม
อันนี้คือโจทย์สำคัญนะครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะแล้วก็เรื่องราวของผมก็มีเรื่องไปหลายเรื่องเลยผมก็แชร์เรื่องของผมไปนะฮะหลักๆมันคือเรื่องของการมองคนเพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ทำธุรกิจมาก็ประสบความสำเร็จก็มีโดนโกงมาก็เยอะโดนคนที่ไว้ใจโกงมาก็เยอะอย่างมันมีคำถามเดียวกันที่ถามกับผมอะถามพี่ทิวาด้วยซึ่งผมว่าพี่ทิวาตอบได้ดี
จริง อืม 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 อ่า จริง
คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเชื่อใจคนนี้ไหมสมมติพนักงานสมัครงานมาจะไว้ใจเขายังไง
ใช่ เออ
พี่ทิวาตอบดีมากพี่ทิวาบอกว่าก็การที่ผ่าน process การสัมภาษณ์ผ่านการตรวจเรซูเม่ผ่านการคุยมาแล้วเนี่ยจนมาเริ่มงานเนี่ยคือเราไว้ใจเขาแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ อ่าเลือกแล้ว
คือเราต้องไว้ใจเขาเราถึงเลือกมาแล้วดังนั้นเขาจะให้ความไว้ใจเต็มที่
ใช่ อืม
แต่ถ้าคุณ broke ความไว้ใจครั้งนั้นถ้าทำความไว้ใจครั้งนั้นพังก็จบกัน
จริง
แค่นั้นผมว่าก็คงเป็นข้อคิดที่ใครหลายๆคนน่าจะเอาไปใช้ได้
ใช่เลยครับ
เนาะตัวผมเองก็เช่นกันนะครับฉะนั้นถ้าจะให้ข้อคิดสักอย่างหนึ่งก็อยากจะให้ข้อคิดว่าทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันเป็นสัญชาติตัวเองบ้างก็ดีเหมือนกัน
อ่า
อย่าฝากแบบอนาคตไว้กับคนอื่นอย่างเดียวนะบางทีเรารู้สึกว่ากลัวตัวเองตัดสินใจพลาด
ใช่แล้วครับ เออ
ก็เลยแบบฝากไว้กับคนนี้แล้วกันฝากชีวิตไว้กับคนนี้ซึ่งจะรู้ได้ไงว่าคนนั้นมันตัดสินใจดีแล้ว
จริง
ที่สำคัญที่สุดก็คือหลายครั้งบนโลกใบนี้ ถ้าเขาต้องตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเอาตัวเองก่อนอยู่แล้ว
ต้อง
นะฮะก็เป็นเรื่องสำคัญ
ใช่เลยครับ
เนาะกับอีกเรื่องหนึ่งที่แชร์ก็คือเรื่องของคนข้างๆนะคนข้างหลัง
อืมไม่ใช่ผมนะครับคนข้างๆ
<laughs> คือมันสำคัญเพราะว่าอย่างเราทำงานหนักเงี้ยพี่ทีก็เห็นนกทำงานหนักมาแบบอาทิตย์ละ7วันอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ อืม
มันก็กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้มีเวลาอยู่กับคนข้างๆนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามมาก็คือบางครั้งเนี่ยเราให้เขาช่วยงานบางครั้งเวลาเราเหนื่อยเราอยากพักอ่ะ
เออ
เราก็แบบคือเวลาเนี้ยควรจะดูทีวีแต่เขาไม่ได้ดูไงเพราะเขากำลังทำงานให้เราอยู่
ใช่ เออ จริง
อะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นว่ามันก็สุดท้ายความสัมพันธ์มันก็จะพังหรือเปล่าก็โชคดีที่คิดได้นะครับโชคดีที่มีพี่ๆเพื่อนๆคอยช่วยเหลือ
อืม
<laughs> ช่วยให้คิดได้แหละแล้วก็ช่วยให้เห็นอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ กลับมา keep on track ได้แล้วก็แบ่งเวลาชีวิตแบ่งเวลางานดีๆ
อืม
เนาะก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
ก็ ทั้ง3คนที่ผมจับมาได้นะครับ ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ขอเสริมนบนิดนึงนะก็คือการที่บอกว่าเชื่อใจไม่เชื่อใจมันไม่ใช่ความสามารถนะมันคือความซื่อตรง
อืม
มันคือเราไม่ต้องบอกอะว่า เฮ้ยผมเชื่อใจคุณได้นะน้องนพเราถึงมาทำธุรกิจร่วมกัน
อืม
คือมันเป็นเรื่องแบบพื้นฐานที่คุณต้องมี standard อะแล้วก็ทุกคนคาดหวังความเชื่อใจอยู่แล้ว นั่นแปลว่าไม่ใช่คุณผิดไม่ได้นะ
อืม
คุณผิดได้ แต่บอกเราสิผิดเพราะอะไร เราโอกาสให้โอกาสแก้ตัว แต่มันไม่ใช่จะเกิดจากการที่คุณจะมาเอาเปรียบหรือจะมา take อย่างเดียว
อืม
อันนี้ผมว่าแฟร์แล้วก็ทุกคนเลยสุดท้ายแล้วอาจจะเห็นได้ว่าคนใกล้ตัวของเรานี่แหละครับ คือของสำคัญที่สุดมากกว่าตำแหน่งเงินทอง สิ่งเหล่านั้นก็คือครอบครัวเพื่อนที่ดีคนที่
อืม
เราเคารพถือที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเสียเขาไป เรามีเขาอยู่ในชีวิตแล้วชีวิตเราจะมีความสุขอ่ะ
อืม
อันนั้นหัวใจสำคัญของการเป็นมนุษย์เลยดีกว่า
อืมก็ทั่วไปอ่ะคือ เงินหาใหม่ได้
จริง
แต่คนที่หวังดีกับเรารักเราจริงๆมันอาจจะหาใหม่ไม่ได้นะครับก็ฝากให้ทุกคนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะก็วันนี้อย่าลืมติดตามchannel
ใช่
นี้นะครับกดกระดิ่ง Subscribe กันไว้ข้างหน้าเราจะพาไปไหนจะได้ไม่พลาดกันเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตาม
เฮ้ย
channel พิธีกันไว้ด้วยเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ตรง
ครับ
top comment นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
และก็ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณน่าจะได้ประโยชน์เรื่องนี้ไปนะอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรอีกพาไปสัมภาษณ์ใครก็อย่าลืมบอกไว้เดี๋ยวพวกเราจะหาโอกาสไปสัมภาษณ์กันนะวันนี้ผมกับพิธีไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ